อุ้ย ร้อน <laughs> ร้อนมือ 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 ร้อนมือมากๆ เว้ย ลวกมือเจ้าของยายเล็ก ร้อนมือมากๆยายเล็กจ๋า ร้อนมือ ร้อนมือ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยวเราใส่อีกนิดนึง ได้แล้วนี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเล็กเช่นเคยค่ะยายเล็กก็อยู่ในครัวเหมือนเดิมวันนี้ก็มาในเมนูอีสานเช่นเดิมค่ะแบบ อร่อยอร่อยนะคะเพราะว่า มีวิตามินเน็ตเลยเมนูวันนี้ก็คือนึ่งปลาปึ่งผักรวมค่ะพี่น้องผักเกือบ10ชนิดเลยทีเดียวมาเด้อค่ะแพบอนได้กินข้าวเที่ยงมากินข้าวเที่ยงกับยายเล็กเด้อค่ะสวัสดีค่ะคุณพื้นเมืองสวัสดีค่ะขอบพระคุณมากนะคะมาค่ะมื้อนี้มากินข้าวกับยายเล็กค่ะมื้อนี้นึ่งปลาปึ้งเด้อค่ะนึ่งปลาปึ้งผักรวมนี่ยายเล็กนึ่งไว้แล้วจะสุกละค่ะ ยายเล็กใส่ผักที่สุกยากลงไป นี่ต่อไปยายเล็กจะใส่ผักที่สุกง่ายค่ะเพราะว่าผักสุกยากสุกแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้คือผักกันตรงค่ะพี่น้องหูจักผักกันตรงบ่คะแซ่บแซ่บค่ะหากินยากหลายได้อค่ะเดี๋ยวนี้ หากินยากแห้ง เพราะว่าหยังเพราะว่ามีแต่คนบ่อนุรักษ์ไว้ค่ะมันเป็นผักโบราณที่ผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮากินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายเล็กจะโรยเกลือลงยายเล็กบ่เน้นโปรตีนนะคะเน้นวิตามินนี่ยายเล็กได้ปลาปึงแค่3ชิ้นค่ะจะเหลือในตู้เย็นอีกค่ะยายเล็กแบ่งทยอยออกมากินเนาะค่ะเนาะ อย่างมื้อนี้ยายเล็กใส่ไป3ชิ้นค่ะเป็นส่วนกลางของปลาปึงค่ะส่วนจากนี้ลงมาอู้แซ่บแห้งได้ค่ะส่วนนี้พี่น้องอีหลีได้ค่ะคุณพื้นเมืองปลาปึงเนาะค่ะเนาะมันจะมั่นได้ส่วนนี้ลงมาหาเอวมันนี่แซ่บส่วนหางจะบ่ปานใดส่วนหัวก็แซ่บคือกันเพียงแต่ว่ามันมีแต่กระดูกเนาะค่ะเนาะมาเด้อค่ะมาเด้อมากินข้าวกับยายเล็กเด้ออย่าเพิ่งกินนะคะเด้อมากินกับยายเล็กแป๊บเดียวค่ะผักกันตรงสุกก็หมายความว่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ในเมนูนึ่งปลาวันนี้เนาะยายเล็กก็ได้ตำแจ่วไว้เรียบร้อยแล้วแจ่วของยายเล็กเป็นแจ่วพริกสดเด้อค่ะ ใส่ลูกโดดน้ำนี่แจ่วพริกสดค่ะพี่น้อง เห็นบ่เป็นตาแซ่บคือหยังใส่ลูกโดดน้ำได้เห็นหางเพิ่นบ่น่ะแกแด้อยู่นั่นเพิ่นว่าบ่มาเด้อค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน คุณ KFC สวัสดีค่ะ มาค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านยายเล็กนะคะ ยินดีที่จะมาร่วมพาข้าวนำกันเพิ่นว่าบ่ <laughs> นี่แจ่วเป็นตาแซ่บเดี๋ยวว่างไว้นี่ก่อนยายเล็กอย่าพึ่งเด้อมันสิความทิม ว่างไว้นี่ก่อนว่างไว้นี่ก่อนหน่อไม้บงหวานที่ยายเล็กไปเอามาเมื่อวานนี่ยายเล็กก็เอามาหนึ่งน้ำเด้อค่ะพี่น้อง นี่บงหวานแซ่บกรอบอร่อยค่ะ นั่นใกล้สิสุกล่ะ เพราะว่าผักกันตงสุกบ่ยากเนาะผักกระตงนี่แซ่บแห้งได้พี่น้อง จะออกหวานหวานแล้วก็ เหนียวเหนียวสักหน่อยหนึ่งมันอร่อยค่ะ พี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ มากินข้าวกับยายเล็กเดี๋ยวยายเล็กจะให้ดูเต็มๆมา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 ดูมาดูมาดู มาดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่คือหม้อนึ่งปลาของยายเล็ก มาค่ะพี่น้องมาดูด้วยกัน มาดูด้วยกัน จะได้ที่แล้วค่ะ ผักกันตงสุกก็คือเป็นว่าใช้ได้เลยนะคะผักกันตงผักกันตงแซ่บแซ่บเด้กินกับส้มตำกับแซ่บค่ะ โดยเฉพาะตำทั่วนี่ถือกันหลายค่ะผักกันตงนี่ อีหลีค่ะอีหลีค่ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมารอกินข้าวกับยายเล็กเด้อเดี๋ยวยายเล็กจะเปิดในเมืองเนาะ